พอไปโดนช่องเขากดไม่ติดเขาก็ตกใจดิฝาลงอยู่ในหน้าเสือแล้วทำไงอ่ะเล่นอยู่เจ้ามือพกตังมาเป็นแสนจะเล่นยังไงอ่ะ ถ้าเกิดฝาพังทำไงอ่ะ
เหมือนจะติดก็ไม่ติดเหมือนจะติดก็ไม่ติดเนี่ยวิธีการแก้ไงพี่ พี่บอยลูกค้าได้ฝากล้องไปกดไม่ติดมีปัญหามีวิธีการแก้ไงเนี่ยพี่กดไม่ติดเลยอ่ะ
กดไม่ติดเลยเหรอไหนลองดูที่มีปัญหายังไง
เนี่ยอาการมันอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลองดูเนี่ย รีโมท เนี่ยเหมือนจะติดก็ไม่ติดเหมือนจะติดก็ไม่ติดเนี่ยวิธีการแก้ไงพี่
วิธีการแก้นะไม่ยากเลยวิธีการแก้เนี่ยฝาตัวเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราเทสให้ดู วิธีการแก้เนี่ยอาการแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเหมือนจะติดอันนี้คือสัญญาณมันจะปล่อยไม่แล้วแต่ไม่ตัวรับไม่ถูก วิธีการแก้แบบนี้ กดตรงนี้หนึ่งครั้ง
อืมปึ๊ก
โป๊ะหนึ่งครั้งแล้วกดรีโมทค้างไว้มันกำลังจูนหาช่องเห็นไหมอันนี้คือสาเหตุของช่องที่มันหลุดไปช่องมันเปลี่ยนช่องจอมันเปลี่ยนช่องไป
กดค้างไว้
จอมันเปลี่ยนช่องนี่เกิดจากสาเหตุอะไรเกิดจากสาเหตุเวลาเราควักจอออกมาเนี่ยมือเราไปโดนปุ่มพวกนี้
อืม
ไปโดนปุ่มพวกนี้มันเลื่อนไปเห็นไหมพอล็อกช่องได้ก็ยาวเลยเห็นไหมครับ
อ่า
เห็นไหมครับถ้าเกิดคนไม่ได้เป็นช่างก็แก้ไขปัญหาไม่ได้มีทางเดียวต้องส่งฝากลับมาส่งฝากลับมาหาผู้ขายแล้วผู้ขายส่งไปต่อให้ช่าง
อ่า บัก มีหน้าร้านจริงลองดูนะครับ
มีหน้าร้านจริงอะไรจริงนะครับ
ก็ถ้าเกิดผมบางทีถ้าเกิดรับมาบางทีมันอาจจะส่งมาให้ช่างบอยช่างบอยส่งไปให้ช่างกลับมาหาช่างบอยลูกช่างบอยส่งให้ลูกค้ามันจะช้าอันนี้คือจบที่เดียวเลย
อันนี้เนี่ย อันนี้เหมือนของน้องคนที่โทรมาหาผมเมื่อวานเนี่ยพอเอาไปปุ๊บสงสัยมือเขาไปโดนช่องพอไปโดนช่องเขากดไม่ติดเขาก็ตกใจดิฝาลงอยู่ในหน้าเสือแล้วทำไงอ่ะเล่นอยู่เจ้ามือพกตังมาเป็นแสนจะเล่นยังไงอ่ะ
อ่า
ถ้าเกิดฝาพังทำไงอ่ะ ทีนี้เขาก็โทรหาช่างบอยเลยโทรหาผมผมเป็นช่างใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่ใช่โทรหาช่างล่ะ
อ่า
ต้องเอามาแก้นะครับต้องส่งมานะครับพรุ่งนี้ไม่ใช่อันนี้โทรหาช่างบอยช่างบอยเคยมีประสบการณ์มาช่างบอยก็โทรบอกต้องทำแบบนี้แบบนี้ลองทำดูทำแบบนี้ถ้าเกิดทำไม่ได้จริงๆค่อยส่งมาทีนี้เขาไปจูนปึ้งก็เล่นได้เลยก็ยาวเลยก็กลับมาใช้ได้ปกติอะไรแบบนี้นี่แหละคือการแก้ปัญหานะครับคือการแก้ปัญหาที่ตรงจุดมันก็จะเป็นแบบนั้นแต่อันนี้ถ้าเกิดมันมีปัญหาจริงเนี่ยช่างบอยไม่ยุ่งยากเปลี่ยนใบใหม่ให้เลยถ้าเกิดมันอยู่ในการรับประกันของเราเราเปลี่ยนใบใหม่ให้เลยนี่คือการดูแลลูกค้าหลังการขายของช่างบอย
อ่า นี่นะครับ อ่า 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 อันนี้ลองเอาไปทำตามกันดูนะ
อันนี้ลองเอาไปตามทางมันดูอยากแนะนำมากเป็นตัวหลังนิ่มมากๆเลยนะครับสภาพสวยเบา
อ่า อ่าน้ำหนักสูสีก็วัดดวงเลย
น้ำหนักเบาเลยนะครับแล้วฝาจอตัวนี้นะฝาจอตัวนี้ข้อดีของมันเลยคือมันเล่นได้ไกลมากๆที่คนทำไม เอาของช่างบอยไปใช้เยอะเนี่ยเพราะว่ามันเบาและมันนิ่มแล้วทีนี้มันเล่นได้ไกลมาก
อ่า
ถ้าเกิดเล่นระยะในวงประมาณ 5-6 เมตร 6-7 เมตรเนี่ยเราถือไปแค่นี้ไม่ต้องไปใส่เสานะมีเสาให้
อ่า
แล้วกดรีโมทดูแค่นั้นเองนี่เห็นไหม
อ่า แต่ถ้าเกิดดูระยะแบบ20-30 เมตรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดดูระยะ 20-30 เมตรต้องใส่เสาตัวนี้เข้าไปแต่ใส่เสาตัวนี้ไม่แนะนำหรอกถ้าเกิดไปดูไกลขนาดนั้น20 เมตร 30 เมตรวิ่งมาแทงไม่ทัน
นี่แหละวิธีการจูนช่องก็ลองเอาไปทำดูนะถ้าเกิดมีปัญหากดไม่ติดลองทำวิธีนี้ดูก่อนโอเคครับฝากด้วยนะครับช่างบอยพระราม2ครับ